ชิดวันละนิดก็พอ I said
เมื่อก่อนกูร้าย กูกลายเป็นดีก็เพอมึง กูเป็นเสือร้าย แต่กูสิลายก็เพอมึง ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ไง เธอทำใจผมละลายที่เธอน่ารักเนี่ยได้ใคร เธอทำผมยิ้ม เวลาที่เราสบตากัน เธออาจจะยิ้ม ถ้าหากว่าเธอหลับตาฟัง
Congratulation รอเลย
เอาค่ะ จบตอนนี้ของพอดีเลย
เออ
เดี๋ยวพาไปดูอนาคอนด้ายังไม่ตายจากโลกนี้
หนอนน้อยชาเขียว
ช่วงนี้น้ำหนักมึงลง
มึงกับใคร
ช่วงนี้กินเยอะๆ ไม่ควรวะ <laughs>
กูพิมพ์นะ
ผมไม่ชอบอะไรเปียกๆเลยอะมันแฉะมันแฉะ
เนี่ยยิ้มก่อนผมอีก เหมือนรู้ว่าหมายถึงอะไรกันอยู่
รู้เลยอ่ะหันมาแบบนี้รู้เลยอ่ะคิดอะไรอยู่
เรือแบบนี้นั่งได้ไหมได้ได้คิดเป็นคนไม่เมาเรือ
เพราะฉะนั้นต้องรีบจับจองแล้วเพราะว่าได้ข่าวว่าบางชิ้นหมดไปแล้วด้วย เราต้องสนับสนุน